โอ้นี่โอ้นี่โอ้ตัวบักใหญ่
คือพี่น้อง โอ้
โอ้ โอ้ นี่พี่น้องนี่พี่น้องบักโลบักโลโอ้
โอ้
โอ้นี่นะครับนี่ครับ
ได้ดีได้ดี
อ้าว
มาเที่ยงเด้อ
ใจเย็น
มันไก่หัวร้อน เอาลุ้นกันพี่น้องลุ้นกัน นี่วะ
ยาขึ้นมารถสิออกก่อน
เดี๋ยว ยังนี่ ยังโอ้ยไม่พี่น้องเอ้ย เออ
นั่นได้ตัวนึง
ได้ตัวหนึ่ง มันถึงไม่แล้ว โอ้สวยงามหมดเลยล่ะ นี่พี่น้อง ได้มาตัวหนึ่ง
สอง
ฮะ
นี่
อุ้ยสองตัวปลาบูก็ได้พี่น้องนี่ ปลาเดินโซ่โซ่กับโซ่กล่องนะครับนะ ได้สองตัวพี่น้อง เออคือละบาท นี่อ่ะ ได้ปลาบูน้ำตัวหนึ่ง กับปลาขาว ปลาเอียงก็คุยล่ามบ่ เฮ้ยเห็นแล้วพี่น้องตัวนึงพุ่น ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว โอ้สูงไหม มันลงผักแก่ทาง อยู่บ่ ตัวหนึ่ง ไปยังวะ ไปยังล่ะ อู้ อยู่ โอ้ถึงไหม โอ้ยไปยังต่ำ
ปลาละ
โอ้ถึงไหมพอดีอยู่บ่เนาะอยู่บ่เนาะ
มาขึ้นมาเป้าขึ้น้
โอ้สามตัว โอ ย
สองตัวสามตัวตัว
สี่ตัว
สามตัวพี่น้องถึงไหมพอดีสุดท้ายมาบู้ปลายังต่ำเมื่อกี้ไหม
นี่ก็
ไฟทั้งเทิงอยู่ไหมครับ
เกี่ยวใช่ครับ
โอ้สิตัวใหญ่อยู่เด้ว่าใกล้ว่าสิงมไหมแต่แรกไหม
หัวกัน
ไฟขึ้นอยู่ทั้งเทิงที่ปวดต่ำแห้งบ่แห้งเลย โอ้แต่มาถึงไหมนี่ก็สิอาจสิเข่าอยู่นี่
มันก็ว่ายังสั่นละ ใช่มันสิบ่มีไม้เดียวนี้
โอ้ถืออยู่พี่น้องตานี่พูดน่ะ หาเลยพี่น้องบาทตัวนี้ บาทหาตัวบาทตัวนี้ตัวงามๆโอ้มันถือ ไฟขึ้นทั้งเทิงถึงไหมเมื่อกี้นี่ไหม
โอ้
กำสูดมือบักแห้งพุ่นเด้เฮา
เส้นสามเส้นเครื่อง
มันที่สามเส้นเกินพุ่นดอกเงี้ยนี่ เอาพี่น้องได้อยู่ หาตัวบาทนี่ นี่มาเบิ้งพี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้ง นี่ครับพี่น้อง สวยๆเลยนี่ครับ ปลาขาวสวย
โตกี่ดีแล้วหมดแรง
พูดนะพี่น้อง สุดยอดพี่น้องสุดยอด มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ ไปจนสีรอดแหคือกัน
ปลามัน
<laughs> แหหาง
กินง่อมๆนะ
นี่ครับพี่น้อง งามอยู่ นี่ เห็นมาหาตัวครับ ดอกนี่นี่งามดีงามดี ตัวงาม โอ้แต่บ่ถือไม่นี่สิงามก็นี่อยู่
ครับพี่น้องก็ หลังจากที่พระอาทิตย์นะครับ ไป หนองหานเนาะก็มาครับพี่น้อง ขี่กลับมาพอดีมาพ่อ คุกกุ้งนะครับผม นี่นะครับ มาตึกแหพอดีพอดี
อึ๊บมา คือบ่
นะครับ
หาที่โจกนี่บ่
เซียนเก่าพี่น้องนะครับ เซียนเก่าเซียนเก่าเป็นยังไงนะครับมาลุ้นกัน
พักโจกนี่บ่
มาตึก มาตึกเอาปลาขาวสวยนี่แหละใส่ผักอีโจกรสว่าท่าน เลยนะครับนี่ฮึบ ฮึบ โอ้ ป้าโถของเตี้ยพี่น้องสงสัยของครับพี่น้อง ของนั่น ตุ่มเท่านั้นบ่
ตุ่ม
ลองตุ่ม
นะ
อู้นี่ตัวออกเลยโอ้มันออก รอดตาบ่
หลอดตา โอ้ถือไม่อีกเนาะ
นี่ โอ้ย
โอ้
มาขี่ควายบ่นี่พี่น้องเอ้ย
ย
ปิด เลยแล้วนะครับมันมาเบิ่งกัน
กันนะ
ครับพี่น้องเอา ไล่เหรอวะ ทำไมยังไงติ มาไปนี่
โขึ้น
ขึ้นใหม่เลยบ่อันนี้ก่อนไป
โอ้ข้างนี้คือว่าเปียกกันเด้ มันดูกเนี่ยหลายคน
ปลาขยายเลยพี่น้องเอ้ย รุ่นน้ำกัน คืออยู่นี่ โอ้ย
ในแหบ่
เขาบอกในแหในแหในแห
โอ้ในแหโอเคโอเค
ในแหในแห
ปล่อยไปก่อนพี่น้อง
เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้พี่น้องมาใกล้
คือแล้วคือแล้ว
คือว่า
เดี๋ยว
ปากกว้างเข้าไปยัง
โอ้ยมันปลาคอบ่
เดี๋ยว
เดี๋ยวเน็กข้างนี้ไว้ดีๆกัน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวไปไล่เฝ้าวงไว้ก่อนเด้อ
เดี๋ยว
ใจเย็นใจเย็น
เอานี่ออกก่อนนี่
ฮะ
เอาอันนี้ออกก่อนป่ะ
ออกไปเรื่อยๆแล้วครับนั่งอยู่กลางๆกันละ แถวกลาง
ไปเน็กมันเข้าไหมเนี่ย
ๆเดี๋ยวผมไปเช็คเข้าก่อนเด้อ
ให้ปากคอ ปากคอปากคอ
เดี๋ยวจังไล่เอาไหมว่าเป็นยังดอก
ใจเย็นใจเย็น
นี่
ฮะ เดี๋ยวเน็ตดูกันนะ
ค่อยๆดึงออกเพราะไว้ข้างล่างนั่นเอาขึ้นสูงๆแล้วก็ค่อยๆดึงออกไปเรื่อยๆครับ
ฮะ หมอผมถือไฟมีที่เอานี่ออกไป
บ่เอาขึ้นสูงๆไว้นะ
เรา
บ่เน็ตเข้าไหมเข้ามันบ่ค่อยดี
เน็ตไปซื้อเน็ตไปซื้อ
ไล่ลูกดีๆกัน นั่นยังอยู่
ตัวนี้
ตุ้ม
วันโอ้ไม่
เพิ่มท้ายแล้วเราได้แล้ว
โอ้ยนั่นน่ะ มาใกล้มาใกล้
ได้แล้วพี่น้อง
เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้ลูกโอ้ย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 สละ
เฮ้ย
โอ้นี่โอ้นี่โอ้ตัวบักไงโอ้
พี่น้อง โอ้
โอ้ นี่พี่น้องนี่พี่น้องบักโลบักโลโอ้
โอ้
โอ้นี่นะครับนี่ครับ
ได้ดีได้ดี
เอา
เกือบบอก
โอ้ดินอยู่ดินยังบักหอยโอ้ เอาขึ้นมากันขึ้นมากันบ่ มันจะออก
เดี๋ยว เอาถุงไปเอาถุงดำไปเอาถุงมาพี่น้อง โอ้
เอา
โอ้
เอา ให้อะไรให้ลูกนะ
โอเคเอาเปิดนะเปิดนะ
เดี๋ยวเด้อเด้อ
เปิดโอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุดเท่าไหร่อุ้ยหลุดเท่าไหร่ ว้า เอา
ได้ละ โอ้อยู่ทางไหน
ตุ้งให้ปนนี่เอาคันนี้นะครับเอาคันนี้เอาคันนี้ก่อนเอาคันนี้ก่อน
ฮะ
กดนี่บัดนี้เรียกบัดนี้ เอา
เอา ไป
โอ้ มาแต่ตัวจะได้ปอกคนไง โอ้
เอาลงไปละ
กดไปเลย เอ๊ะ
อ๋อ
อันนี้ออกเลยทั้งนั้นเอา
คือไปบ้าน
ไม่ได้ออกทางนี้
เอา
อึ๊บเอ้ยโอ้ย โอ
ไปโอ้
้สวย
ยสุดยอดครับ
ใส่บักไงพี่น้องใส่บักไง
เอามัดดีๆมัดดีๆ
ผลงานผลงาน สุดยอดสุดยอดครับ เอาแล้วคือไปลุ้นกันบักโลกว่าพี่น้อง
เอาไปไงพี่ดี
เอา
มัดปากมัดปาก
เอาคุณ เงาคุณพลุกเอา
เราหาไม้เสียบไป
โอเค
หาไม้เสียบในน้ำไว้นี่ก็ได้
โอเคโอเค โอเค ไม่ตายติ
เออทั้งตัวก็ได้
เอาไปไปลูก
พุ่นขึ้นพุ่นสูงๆพุ่นเพิ่มเอาไว้สูงๆพุ่น
เอา เอา
โอ้เกือบบอก
อันนี้ พอ
เอา
พอ โอ้ อยู่
ตัวเดียวนั่นแหละเนาะแม่นบ่
ตัวเดียววะ
คือคนละตัว
ฮะ
โอ้ดินแห้ง
คนละตัววะ
เอา
อย่าลุ้นอย่าลุ้น
เอาข้างคุณเอาขึ้นดีๆเนี่ยมันจะออกข้างขาเห็นไหม ตั้งขาข้างๆไหมเอาลูกเนี้ย
เน็กไปแล้วเน็กไปแล้วเน็กไปแล้ว
บ่ดึงออกมากรอบๆดีๆ
เน็กไปเลยดิ เอาละเอาใกล้ๆนี่ เน็กได้ เอาให้เขา
มีตัวเดียวเหรอตัวใหญ่
ตัวเดียวป่ะ
ตัวเดียวมีตัวเดียว
นี่ก็ปากกาวะนี่
ได้ไหม
ปากกาสิ
เออ
ปากกาที่ปากขาว ยอดเสียเลย ปลาสลิด
ฮะ
สลิด พี่น้องสลิดสลิด เอา
โอ้ตัวนี้กัน
ฮึบเอา
เอานี่ตัวหนึ่ง
ได้อีกตัว
สลิดอีก
สลิด
เอาสลิด
เอา
หา
เอา
ดูจังน้อยกะพ่อเหรอเฮา เนี่ยสิขาด
เนี่ยขาด
หามันจังน้อย
เนี่ยขาดใช่ละ
โอ้ย นี่ตัวหนึ่ง
ได้ไปนะปลาคอ
สลิดสลิด
โอ้
สลิดหลายพี่น้อง
เอาเบิ่งกล้องนั่นลูก เบิ่งมาสิ
นอนเมียบใส่รถมันจัง เหยียบจังจัง โอ้โห
ไปยัง ไป
สลิดอีกแล้วพี่น้องเออเอา
หมดแล้ววะนี่ หมดแล้วล่ะ
เอาลูกมันนอนเพียงจังซี่แหม
ฮะ
ลูกมันมาท่านลงเนาะ
แม่นบ่
นี่ดิ
ฮะ บ่ซุนเหรอเด้
นอนเงียบแล้วก็เอามือลูบสิลูบๆ
ลูบ
นี่ตัวนึงได้อีกแล้ว ได้แล้วสลิดอีกมั้งนี่
สลิดบ่
เออ โอ้สลิดหลายขนาดเลยพี่น้อง
เออ เอา ก็ได้ปิ้งอีหลีตัวนี้
นี่
เออ
ใช่ละทางเขา นี่อยู่เหลืออีกอยู่ดอก
ใส่คือบ่เห็น
มันก็ลูบหาไปเรื่อยๆทั่วเนาะ
นั่นบ่
หาหม่องเขาบ่พอบาดพี่น้อง
บุกอยู่เยอะ
โอ้ เออเอา หนึ่งพี่น้อง
หาอีกแล้วหาอีกแล้วท้ายไป เนี่ยครับ ผลงานมื้อนี้ครับพี่น้องบ้านแห3 บาทนะครับ แห3 บาทแล้วก็ มาตุ่มเอาเหอะนี่เหอะเดียวนะครับเอาจอกนี่จอกเดียวเนาะผักอีโจกนะครับพี่น้องมาเบิ่งอ่ะเก็บไปใส่ลูกเอาเนี้ยมาใส่ลูกเอาใส่ เนี้ยมาใส่เนี้ยมาใส่ นี่ครับปลาสลิดพี่น้องนี่ครับ โอ้ยนี่ครับ3-4 ตัว 5 ตัวพ่นตัวหนึ่ง พ่นเก็บใส่ลูกเก็บใส่ ใช่ นี่นะครับพี่น้องผลงานนะครับ มื้อนี้นะครับ หว่านแห3 บาทนะครับได้ปลาขาวอยู่ 5-6 ตัวนะครับแล้วก็ ปลาบูหน่อยตัวนึงแล้วก็มาตุ้มเอานะครับเนี่ยได้ให้ไรครับปลาคอใหญ่ครับพี่น้องนะครับ เก็บใส่ลูกเก็บใส่ เอา นี่ครับพี่น้องมาเบิ่งนี่ครับ นี่ครับ มัน โอ้ยนี่สิมันอยู่เลยพี่น้องนี่แต่มันอยู่เดี๋ยวมูรุ่นจะพา ไปตุ้มอีกครับพี่น้องเดี๋ยวพี่น้อง ก็จะติดตามนะครับติดตามคลิปนะครับผมนะครับ เอามาล้างน้ำมาต้องมาลูกมา ไป
บ่ได้2 โลอยู่ว่าโลกว่า2 โลพวกนี้เนาะ
โอ้ยตัวนี้โลกลัวหมดแล้วครับนี่พี่น้องนี่ครับปลาคอไงนี่ครับ ตัวบักไงนี่พี่น้องโอ้พุ่น พูดอ่ะ นี่ครับพูดอ่ะ พูดอ่ะพี่น้อง นี่นะครับ ผลงานนะครับเนี่ย ตุ่มได้ปลาคอไงตัวนึงนะครับพี่น้องนะครับ เอา ให้พี่น้องมาเบิ้งนะครับ นี่พี่น้อง ปลาคอ ตัวนี้สิโลอยู่ครับพี่น้องโลกลัวนะครับ โลกลัวนี่ครับนี่ นี่ครับ เห็นป่ะพี่น้องนะครับ นะครับ เอา โลครับปลาหลุดโลครับตัวนี้ ให้ไล่ครับพี่น้องนะครับผมกา คุณครับ คุณครู่กุ้งกำลังสางแหอยู่คุณ ตุ่มตัวบ้างเดี๋ยวเอาละ
เอาละเฮ้ยไปว่านหันอีกจักเทียนี่ข้างๆสะพาน
วันแม่
อีกเที่ยวนึงเนาะ
ครับ
เดี๋ยววันงม
เดี๋ยว
วันหาวลอง
ไปว่านเจ้าเถียวพี่น้องนะไปน้ำไปกันครับผม
ตุ่มเพิ่มมาแล้วมาลุ้นอีกรอบนึงพี่น้อง
ตุ่มเพื่อมาแล้วมาว่านอีกรอบนึงนะครับผมเป็นเด็กคือว่าคู่กุ้ง
คือว่าบ่ อุ้ยนี่เดี๋ยวตัวนึง
ปลายังปลาขาว
ปลาขาวสวยสองอยู่
โอ้ สองตี
สอง
คืออยู่
พี่น้อง
คืออยู่สนะ
นี่ครับสองตัว
ได้สองตัวเอา
โอ้ ยสามบ่เอาคือเห็นเหลี่ยมแป๊บๆอยู่เมื่อกี้นี่ไม่ใช่ละโอ้ยหลุดแล้ว
ว่าบอกให้ รุดแล้วบอกเอานั่นเด็กตัวงามอยู่ครับพี่น้อง งามอยู่งามอยู่ครับนี่ครับ อ๋อ
ในห้างก็ถืออยู่นี่พี่น้อง
ห่างกับโอ้ติดตาเลยตัวนี้
นี่มันสูบตาสูบหัวแล้วมัน้
โอ นี่ครับพี่น้อง
โอ้สามตัวอีหลี
โอ้สามอีหลีนี่ครับตัวหนึ่ง
พี่ นี่
ได้สามอยู่
ไปแป้งตัวหนึ่ง
โอ้ เอา เนี่ยครับพี่น้องเอา
เอา
ได้สามตัวครับพี่น้อง
สูบตานี่ครับเกือบหลุดได้นี่ แหมันห่าง
โอ้ขนาดแหห่างได้นี่พี่น้องโอ้ย
นี่ครับแหห่าง
โอ้นี่
ก็ได้ตัวงามครับเวลาใดนี่ครับ
สามเส้น ถึกสามเส้นครับนี่ครับพี่น้อง
แหสามเส้นให้สามเส้นหาบุ
อย่าเป็นสามเส้นหาพอเลยนี่
เอา
ก็พอได้ตื้มกันนะครับพี่น้องโอ้ตึกบาทใดก็ได้อยู่ได้ครับมานอยู่ได้ละเฮียก็ได้เนาะ
ครับ
ครับผมเอา
4-5 บาทกันเบิ่งเนี่ยผมพี่น้องโอ้ได้ปกคอแง่พร้อมก็โอเคแล้วนะเอา
ได้ 5 บาทแม่ว่ามันธรรมดาเลยครับนี่โอ้ นี่ไหมครับ
4-5บาทครับนี่ครับ
โอ้
ก็น่าใส่เปิดเบิ่งข้างใน
เอานี่ครับ
เอา นี่
ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับพี่น้องวันนี้ นี่ครับสรุปกันพี่น้องครับ เอาได้ 5 บาทนะครับ
โอ้ก็โอเคอยู่ผุนโอ้ปลาคอตัวนี้ไหม
โอ้คักเนาะ
ใหญ่กว่าแขนผมผุนตัวนี้
ไงตัวโลกัวครับโลกัวตัวนี้ครับโลกัวโลกัว
พูดไหม โอ้ โลกว่าอีหลีพุ่นนะ
ครับคนครับปลาคอใหญ่ครับพี่น้องนะครับ
พี่น้อง
เอา
นี่ครับปลาขาวสวยกัน
ได้ปลาขาว
มีแต่ตัวงามๆสลิดก็หลาย
กับปลาตัวงามๆเนาะปลาสลิดกับตัวงาม นี่นะครับพี่น้องเอา
นี่ครับสลิดหลายตัวเลย
พอได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้องครับการทำมาหากินนะครับพี่น้องถ้าดูทำมันนะครับผม
โอ้สลิดก็หลายตัวอีหลีวะ
นะครับผม
โอเคอยู่
เอาก็ฝาก
โอเคแล้วครับ
พี่น้องวันนี้ก็แล้วกันครับผม
4-5 บาท
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ได้พี่น้องเด้อนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมแจ้งเตือนนะครับที่จะได้รับคลิปต่อๆไปครับพี่น้องนะครับ ก็ สำหรับผม
อันนี้มาเทสซื้อครับเทสแหไหมซื้อ
บ่าวอาทิตย์นะครับกับ คู่กุ้งนะครับผมนะครับ ซึ่งซื้อแหมาใหม่กับมาเทศใหม่ครับผมนะครับนี่ครับ
เทสไหมครับเทสไหม
มาเทศแหใหม่นะครับพี่น้องนะครับนี่ครับ
เมื่อนั้นไปเทสอยู่ทะเลบัวแดงให้พ่อใหญ่แก้วเทสครับ
ให้พ่อแก้วเทศเหมือนเนาะก็บ่ปานใดมัน
มันมีแต่ปลาหน่อยเนาะ
มีแต่ปลาหน่อยมันออกมันหลอดครับมื้อนี้มีปลาขาวพ่อถึกแหดีครับพอได้ดีเนี่ยครับผม
ครับ ปลาขาวสวย
เอา
6-7 ตัวอยู่ครับพี่น้อง
ครับนี่ครับ
วัน 3-4-5 บาทนี่แหละ
5 บาทครับมื้อนี้เอาวัน4 บาทแล้วก็มาตุ้มมาหนึ่งเป็น5 บาทเนาะ
ครับ
เอานี่แหละครับผมก็ จะลืมนะพี่น้องเด้อ
พ่อกินแรงนี่แหละเฮ้า
พอได้เนาะครับผม
ส่งบายๆมากนะครับ
นะครับผม ถ้าชื่นชมนะครับใน คลิปก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องเด้อนะครับผม นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่น้อง นะครับที่จะได้รับคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับผมบ่าวอาทิตย์กับคู่กุ้งนะครับก็ สิได้อำลาพาจากพี่น้องนะครับไป นะครับผมพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ